ไม่เร็วๆพี่พัด
ยิงยางยิงยาง
นั่นแหละตัวไหม้เลยคราวนี้เล่นถึงกลางเลยอะ
จิ้มจิ้มด้วยจิ้มอันนึงอันนึง
ฮะ
เอาขึ้นเลย
ไม่อันนั้นต้องว่าง หยินหยางหยินหยาง สุกแล้วมั้งนะใส่เลย
อร่อยเนาะทำเองแล้วอร่อยเนาะ
ปล่อยตัวเองนะ
โอ้
งอ
หมดเล่นนะ
เร็วๆพี่เดี๋ยวไหม้
เฮ้ยไม่ละมั้ง
ไม่
เนี่ยมันยังไม่ได้เล่นเลยหมดตัว
โอ้สายขาดสายขาด
ไม่
เดี๋ยวค่อยไปแปะเอา
งอ โอ้โหสุดยอดครับหยินหยาง สุกแล้วมั้ง ยัง
ร้อนมันสุก
เป็นไงครับเป็นไง